เทคนิคการเลือกโคมไฟให้เหมาะกับสถานที่และการใช้งาน เชื่อหรือไม่ ไฟหรือโคมไฟที่ดูเหมือนเป็นองค์ประกอบเล็กๆ แต่แท้จริงแล้ว โคมไฟเป็นองค์ประกอบสำคัญของการตกแต่งภายใน ไม่เพียงแต่ช่วยให้แสงสว่าง แต่ยังสร้างบรรยากาศและเพิ่มความสวยงามให้กับพื้นที่ต่างๆ ดังนั้นการเลือกโคมไฟให้เหมาะสมกับสถานที่และการใช้งาน จึงเป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญ เริ่มจากการเลือกตามประเภทของแสง โดยสามารถแบ่งออกเป็น 3 โทนหลักๆ ได้แก่แสงขาวหรือ Cool White เหมาะสำหรับพื้นที่ที่ต้องการความสว่าง และช่วยเพิ่มความสดใส เช่นห้องทำงานหรือห้องครัว แสงเหลืองหรือ Warm White เหมาะสำหรับสร้างบรรยากาศอบอุ่นและผ่อนคลาย เช่นห้องนอนหรือห้องนั่งเล่น แสงธรรมชาติหรือ Daylight ให้ความสมดุลของแสงทั้งสองประเภท เหมาะสำหรับห้องน้ำหรือห้องแต่งตัว ถัดมาคือการเลือกโคมไฟให้เหมาะกับแต่ละพื้นที่ ห้องนั่งเล่น ควรใช้โคมไฟเพดาน รวมกับโคมไฟตั้งพื้นหรือโคมไฟติดผนัง เพื่อสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและสบายตา ห้องนอน เลือกใช้โคมไฟหัวเตียง หรือโคมไฟติดผนังที่ให้แสงสว่างนุ่มนวลเพื่อช่วยให้ผ่อนคลาย ห้องทำงานควรใช้โคมไฟตั้งโต๊ะที่ให้แสงสีขาวหรือแสงธรรมชาติ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ห้องครัว ใช้ไฟเพดานที่ให้แสงสว่างทั่วถึง และเสริมด้วยไฟใต้ตู้ หรือไฟแขวนเหนือเคาน์เตอร์สำหรับการทำอาหาร ห้องน้ำ เลือกไฟติดเพดานที่กันน้ำได้ และเสริมไฟส่องกระจกเพื่อการใช้งานที่สะดวกขึ้น โถงทางเดินและบันได เลือกใช้โคมไฟติดผนังหรือไฟซ่อน เพื่อให้แสงสว่างเพียงพอ และช่วยเพิ่มความปลอดภัย การเลือกโคมไฟที่เหมาะสม จะช่วยให้พื้นที่ใช้งานดูสวยงามและมีบรรยากาศที่ดี ดังนั้นควรคำนึงถึงประเภทของแสง การใช้งาน ขนาดพื้นที่ และดีไซน์ของห้อง เพื่อให้ได้โคมไฟที่ตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างลงตัวนั่นเอง หากสนใจเฟอร์นิเจอร์ เรามีบริการช่วยค้นหาสินค้า และร้านค้าผู้ผลิตที่ได้มาตรฐาน พร้อมเปรียบเทียบราคาและสเปคสินค้า ความพอใจของคุณคือความสำคัญของเรา มั่นใจคุณภาพ ตรงความต้องการ ควบคุมต้นทุนได้ The Balcony Home and Living ครบทุกขั้นตอนเรื่องเฟอร์นิเจอร์